สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาลูกค้าทุกท่านมาดูที่นอนและเตียงราคาโรงงานของเรานะคะ จาก Series วันนี้จะมีแบบเตียงหลุยมาแนะนำให้กับลูกค้าดูกันนะคะ พร้อมไปด้วยตัวที่นอนแบบขนาด 6 ฟุตแบบผ้าหนานุ่มของเรานั่นเองนะคะ รุ่นนี้จาก Series เลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นที่นอนแบบ pocket spring ความหนา 10 นิ้วนะคะ เป็น pocket spring แบบอิสระของเรานั่นเองนะคะ เวลาคุณนอนข้างๆ หรือว่าขยับตัวจะไม่รู้สึกตัวนะคะ รุ่นนี้นุ่มแน่นเด้งนอนสบาย หลับสบายไม่อยากจะตื่นเลยนะคะ บอกได้เลยว่านอนแล้วสบายๆไปกับ Series เลย พร้อมไปด้วยตัวสตูลท้ายเตียงแบบหรูหราเก๋ไก๋นั่งได้นอนได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คิดตั้นรอบเตียงของเราเลยนะคะ รุ่นนี้ทำให้เก๋ไก๋สวยหรูทันสมัยใหม่เลยนะคะ สีและแบบสามารถเลือกได้นะคะ เลือกแบบเลือกสีได้ทุกแบบทุกสีตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 3.5 ฟุต 5 ฟุต หรือว่า 6 ฟุตนะคะ ที่นอนของเราก็สามารถเลือกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Pocket Spring ยางพาราอัดล้วน หรือว่าสปริงเสริมยางพารา เตียงนอนของเราก็จะมี 2 แบบให้เลือกแบบหัวเตียงธรรมดาหรือว่าเป็นเตียงหลุย พร้อมไปด้วยตัวโซฟาของเราก็มีขายนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนสั่งได้เราทำให้ลูกค้าได้หมดเลยนะคะ สินค้าของเราเน้นขายทางออนไลน์นะคะ สินค้าผลิตวันต่อวัน สินค้าของเราใหม่สดทุกวันรับประกันคุณภาพได้นะคะ ไม่มีสินค้าผลิตค้างสต็อกไว้แน่นอน ออเดอร์ผลิตตามที่ลูกค้าสั่งเท่านั้นนะคะ สินค้าตรงปกไม่จกตาลูกค้า 100% ค่ะ ถ้าสินค้าไม่ตรงปกยินดีคืนเงินให้กับลูกค้าเลยค่ะ ถ้าสนใจสั่งซื้อเข้าไปที่เพจที่นอน Series และเตียงราคาโรงงานได้เลยนะคะ หรือว่าโทรสอบถามเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรศัพท์นี้ที่โชว์หน้าจอนี้ก็ได้นะคะ ถ้ายังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้นะคะ อันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าจากทางบ้านที่รีวิวตัวสินค้าให้กับทางเรานะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็อย่าลืม Series ที่นอนและเตียงราคาโรงงานของเราได้เลยนะคะ คุณภาพแน่น แน่นนุ่มแน่นอน 100% ค่ะ รับประกันคุณภาพให้กับลูกค้าของเราได้เลยค่ะ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ